มีข้อมูลจากเว็บไซต์ flight radar twenty-four dot com แสดงให้เห็นเส้นทางของเครื่องบินเดินทางจากนครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปยังนครรอตเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์นะครับ โดยเครื่องบินลำดังกล่าวเดินทางออกจากสนามบินในกรุงมะนิลาเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา หลังจากอดีตผู้นำฟิลิปปินส์โรดริโก ดูเตอร์เต้ถูกควบคุมตัวในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากการทำสงครามยาเสพติด เฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ออกมาแถลงว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวจะเป็นการเปิดทางให้ดูเตอร์เต้ต้องเผชิญกระบวนการยุติธรรมในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ
The plane carrying former President Rodrigo, uh, Rodrigo Roa Duterte
หลังจากสงครามยาเสพติด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หลายพันคน
took off at eleven oh three p m this evening
นอกจากนี้ก็ยังระบุ ว่าตำรวจสากลเป็นฝ่ายขอความช่วยเหลือมายังฟิลิปปินส์ถ้าฟิลิปปินส์ไม่
and exited Philippine airspace.
ทำตามก็จะ
The plane is en route
ไม่ได้รับความช่วย เหลือในคดีอื่นๆ
to The Hague in the Netherlands. We did not do this because it was uh, uh, derived from or it came from I C C. We did this because Interpol asked us to do it. And we have commitments to them, and we lived up to those commitments.
จากเอกสารประกอบหมายจับส่งถึงทางการฟิลิปปินส์ระบุว่าฝ่ายอัยการของ ICC ได้เปิดกระบวนการพิจารณาคดีครั้งนี้ เนื่องจากดูเตอร์เต้ยังทรงอิทธิพลภายในฟิลิปปินส์เป็นอย่างมาก และมีแนวโน้มจะแทรกแซงกระบวนการสอบสวนนะครับ การกระทำดังกล่าวก็อาจจะกระทบต่อความปลอดภัยของพยานและเหยื่อนำมาสู่การตัดสินใจออกหมายจับอดีตผู้นำฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ แม้ว่าฟิลิปปินส์จะถอนตัวออกจากธรรมนูญกรุงโรมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันสิบเก้า แต่สงครามยาเสพติดเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปี สองพันสิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก มีนาคมปี สองพันสิบเก้า ฟิลิปปินส์ยังคงสถานะของการเป็นรัฐภาคีในช่วงเวลานั้น จึงทำให้ศาล ICC สามารถรับพิจารณาคดีของดูเตอร์เต้ได้ ก่อนหน้านี้ดูเตอร์เต้ก็เรียกร้องหาคำตอบถึงการบุกจับกุมของตำรวจสากลเนื่องจากการกระทำดังกล่าวเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพ
Detention and the basis for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed?
เมื่อคืนที่ผ่านมาซาร่าดูเตอร์เต้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนก็ออกมาโจมตีนะครับว่าการจับกุมในครั้งนี้ขัดต่อหลักกฎหมายและกล่าวหารัฐบาลฟิลิปปินส์ว่ายอมมอบอำนาจให้ต่างชาติมากจนเกินไป ด้านทีมทนายความของอดีตผู้นำฟิลิปปินส์วัย เจ็ดสิบเก้า ปีได้ยื่นคำร้องต่อศาลเรียกร้องให้ส่งตัวอดีตผู้นำฟิลิปปินส์กลับมาที่เมืองหลวงของประเทศทันทีด้วยครับ เรามาย้อนรอยความบาดหมางของสองตระกูลกันนะครับโรดริโก ดูเตอร์เต้นั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เมื่อปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพั พันยี่สิบสอง หันมาจับมือกับตระกูลมาโกสในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อผลักดันเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์หรือบองบองให้นั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีและซาร่าดูเตอร์เต้นั่งเก้าอี้รองประธานาธิบดีท่ามกลางความคาดหวังให้ซาร่าลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบแปด ดูเตอร์เต้หวังว่าการจับมือกันในครั้งนี้จะเป็นเกราะคุ้มกันการถูกดำเนินคดีหลังจากเขาก้าวลงจากอำนาจแล้ว ในช่วงแรกบองบองก็ปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือกับศาล ICC แต่รอยร้าวของทั้งสองตระกูลทำให้ท่าทีเปลี่ยนไปครับความขัดแย้งปะทุขึ้นเมื่อซาร่าพลาดเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมขณะที่บองบองเริ่มหันมาดำเนินนโยบายสวนทางกับดูเตอร์เต้ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐการแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อจีนและการยุติสงครามยาเสพติด ความตึงเครียดของสองตระกูลทะลุจุดเดือดหลังจากซาร่าขู่จ้างมือสังหารไปปลิดชีพบองบองสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและประธานสภาผู้แทนราษฎรถ้าเธอตกเป็นเป้าหมายของการลอบสังหารในอนาคต นำไปสู่การยื่นคำร้องถอดถอนซาร่าออกจากตำแหน่ง ถ้าซาร่าถูกถอดถอนในการพิจารณาคดีของวุฒิสภาในปีนี้เธอก็จะถูกตัดสิทธิ์จากการดำรงตำแหน่งระดับสูงทางการเมืองดับฝันการลงสมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีในปี สองพันสิบแปด ไปโดยปริยาย ยุทธศาสตร์ของมาโกสในการจัดการคู่แข่งทางการเมืองก็คือการใช้กฎหมายและการเมืองบั่นทอนอำนาจตระกูลดูเตอร์เต้ครับแต่ยุทธศาสตร์นี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงนะครับคุณผู้ชมเนื่องจากตระกูลดูเตอร์เต้ก็ยังคงมีฐานเสียงสนับสนุนเป็นจำนวนมาก ความไม่พอใจต่อผลการตัดสินก็อาจจะนำไปสู่การปลุกระดมประท้วงต่อต้านกระบวนการในการพิจารณาคดีถอดถอนซาร่าได้ และการเลือกตั้งกลางเทอมในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญของอิทธิพลทางการเมืองของตระกูลมาโกสและตระกูลดูเตอร์เต้ด้วย ผลการสำรวจจาก Social Weather Stations เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ระบุว่าประชาชนกว่าร้อยละแปดสิบยังคงพอใจในผลงานของดูเตอร์เต้ครับมีความเคลื่อนไหวสำคัญจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนที่ออกมาเรียกร้องให้ศาล ICC ระมัดระวังความพยายามในการแทรกแซงทางการเมืองจากประเด็นนี้ด้วยนะครับ ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ทำให้สังคมฟิลิปปินส์แตกออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับระหว่างกลุ่มสนับสนุนดูเตอร์เต้กับกลุ่มต่อต้านดูเตอร์เต้และการจับกุมอดีตผู้นำฟิลิปปินส์ก็สะท้อนถึงขีดจำกัดของอำนาจศาล ICC ด้วยเนื่องจากศาล ICC จะต้องพึ่งพาความร่วมมือจากรัฐบาลในแต่ละประเทศถ้ารัฐบาลแต่ละประเทศไม่ยอมให้ความร่วมมือการจับกุมก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์นัยยะจากการจับกุมอดีตผู้นำฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ครับ
เมื่อเกิดการจับตัวดูเตอร์เต้เนี่ยมันจึงส่งผลกระทบต่อเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศด้วย เพราะว่าการจับตัวอดีตประธานาธิบดีเนี่ยซึ่งได้รับการซึ่งได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ผู้นำหลายประเทศเนี่ยตื่นตัวว่าเอ๊ะทำไม หมายจับของบรรดาผู้นำใหญ่ๆ เช่นเช่นปูตินเอ่ยนะฮะอย่างเช่นใครเอ่ยในหลายๆประเทศเนี่ยทำไมไม่ถูกทำตามแต่ทำไมในฟิลิปปินส์เนี่ยถึงจับง่ายขนาดนี้นะครับฟิลิปปินส์แบ่งออกเป็นสองข้างอย่างชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดูการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาเนี่ยก็มีผู้ทำนายผลว่าผู้ที่สนับสนุนมาคอสเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการเลือกตั้งด้วยซ้ำไปเพราะว่า ผู้คนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยลงคะแนนเสียงให้มาโกสเพราะสนับสนุนซาร่าดูเตอร์เต้ครับ